สวัสดีค่ะ วันนี้ MB Channel นะคะ เราจะพามาเที่ยวที่
เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
<laughs> อ่ะ เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว ชื่อว่าบันทึกการเดินทางนะคะ ก็ยังเป็น MB Channel อยู่เหมือนเดิม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่น้ำตกวชิรธารนะคะ ถนนทางเข้าก็จะประมาณนี้เลย ไปดูกัน ไปกัน
ระวังรถสวนด้วย
โอ้น้ำตก ถึงแล้วนะคะ อ่า ถึงแล้ว ค่ะ พอเข้ามาแล้วเขาก็จะให้มาลงชื่อหนึ่งคน ช่วงสถานการณ์โควิดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ลงชื่อกันนะคะ
เรามาถึงแล้วนะครับ นี่น้ำตกวชิรธารอยู่ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีน้ำตกที่โอ้ไหลตลอดทั้งปี นี่เรามาก็คือเดือนเมษานะครับ หลังสงกรานต์ น้ำยังเยอะอยู่เลย ค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็ชุ่มชื่น ไปครับไปกัน ไปเลย
ไปค่ะ ไปกัน
อืมน้ำตกใหญ่มาก แล้วก็น้ำไหลแรงมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะ คือแบบว่าสวยมาก ดีดีนะ
ดี
เย็น ตรงนู้น ตรงนู้นเขาก็ให้คนเล่นน้ำได้นะคะ
ด้านล่างเดินลงไปได้อะเล่นน้ำมีคนเล่นน้ำ เราจะขึ้นไปดูวิวตรงนู้นนะครับ ไป ทางเดินค่อนข้างร่มรื่นนะครับ แต่ถ้าหน้าฝนน่าจะต้องระวังหน่อย น่าจะลื่นเหมือนกัน อืม ตรงนี้ก็จะใกล้ชิดกับน้ำตกขึ้นอีกหน่อย
นี่พอดีเลยอ่ะ ตรงนี้ไม่เคยมา
ตรงนี้วิวดีมาก ปกติคนมันจะเยอะ ข้างล่างนู้นนะครับ มีทางเดิน สำหรับลงไปเล่นน้ำได้ น้ำตกวชิรธารนะครับ เป็นน้ำตกที่เดินใกล้มาก เออ จอดรถอยู่ตรงนู้น เดินขึ้นมานิดหน่อย พอมาถึงจุดที่ถ่ายรูป แล้วก็เดินลงไปเล่นน้ำ ในช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ที่น้ำเยอะ สามารถเล่นได้น้ำเย็น เย็นมาก ก็ตัวน้ำตกก็สูง
นี่นะคะ เป็นน้ำตกแท้นะคะ
มีแท้
<laughs> หลอกหลอก
มีแท้ด้วย
ถ่ายรูปเร็ว เดี๋ยวถ่ายรูปให้ แชะ แชะ หนึ่งแชะ สองแชะ
ถ่ายได้ด้วยเหรอ
ก็คือแบบว่าคนสามารถเดินไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ แบบแต่ก็อันตรายนะ ส่วนมากเขาจะเล่นอยู่ตรงนู้นกัน ข้างล่างก็ถ่ายรูปได้ ข้างบนก็ถ่ายรูปได้
เดี๋ยวสะบัดกล้องเร็ว
ละอองฝน คือแบบว่าธรรมชาติมากๆ เย็นมาก
กล้องหน้ากล้องหน้าสำหรับคลิปน้ำตกวชิรธารของเรานะครับ เป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่เข้ามาไม่เยอะ แล้วก็ที่จอดรถกับตัวน้ำตกอยู่ติดกันนะครับ
มันไม่ใช่ทางลง
อันนี้เป็นทางลงไปได้
มันไม่ใช่ทางลง
ไปได้ยังไง
มีไม้กั้นไหม
เหรอ <laughs> หลงแล้ว เข้าป่า ลงเหรอข้างล่างนู่นไป
ถ่ายเตงเดินรอบนู่นอ่ะเขาไปยืนรอฝั่งนู้น
หลงป่า ฮะ
ถ่ายให้เขาดู
มาดูน้ำตกใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ โอ้ มีละอองน้ำกระเด็นมาด้วย ยิ่งที่หน้าน้ำเยอะๆ ก็จะมีน้ำกระเด็นเต็มเลย ตรงนี้เป็นทางลงครับ ต้องระวังหน่อยทางลง ไปที่เล่นน้ำ ใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดหน่อย คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายน หลังวันสงกรานต์ คนยังเที่ยวอยู่บ้าง เดี๋ยวเดินสวนทางกับแหม่มเมื่อกี้ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็มีทางเดินป่าเล็กๆนะครับ ให้เดินเดินเล่น แล้วก็ลงไปเล่นน้ำ น้ำค่อนข้างเย็น วันนี้เราไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับเล่นน้ำนะ แค่แวะระหว่างทางของเราเฉยๆ ว่าแต่ตอนนี้แหม่มหายไปไหน หายไปไหนแล้ว หาไม่เจอ นี่ก็เป็นอีกทางที่ลง ไปจุดที่เล่นน้ำได้ อ้าว <laughs> อยู่นี่เหรอ หาไม่เจอ ทางที่เขาไปมันลงตรงนั้นไม่ได้ ทางที่เขาไปมันลงตรงนั้นไม่ได้
ทำไม
มันตันมันให้อ้อมมาทางนี้ ข้างบนนี่ ข้างบนนี่
เนาะ
เออ นึกว่าตกน้ำไปแล้ว
นู่นไปยืนรอเขาดูเขาถ่ายรูป
เหรอ ไป
ไป
ไปเราไม่ได้เล่นน้ำนะครับวันนี้
ค่ะคลิปของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หนูชื่อมะลิ ฮัลโหล เป็นลูกสาว
หมูชื่อมานี่
แล้วบ๊ายบายให้รีบบ๊ายบาย
บ๊ายบาย